เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมมาครั้งนี้เรากลับมาในสะพานกับสะพานในตอนที่2ครับผมมาสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนแรกผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงด้านขวานี้ผมรถคันนี้ก็จะขยับรถไปด้านขวามุมนี้ผมมันก็จะขึ้นมาตรงนี้แหละท่านผู้ชมยังไม่ได้ดูตอนที่1ไปดูด้วยครับผม อันนี้ก็จะเป็นตอนต่อจากภาคที่ไม่ใช่ภาคที่แล้วเป็นภาคสะพานของภาคที่แล้วผมงงไหมท่านผู้ชมแต่ครั้งนี้เรามีของเล่นใหม่ผมก็คือ hover car แล้วผมเราจะโอ้โหมันชนแบบนั้นของมันจะไม่พังเหรอคือเราจะเอามันมา activate นะผมถ้าเวลามันชนเนี่ยถ้าผมทำนายถูกผมมันจะเกิดโมเมนตัมและอาจจะทำให้สะพานเนี่ยจะ โอเคจบคลิปครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่น่าเบื่ออี้อะไรกันน่ะทำไมมันเป็นแบบโอ้ ดูเหมือนว่าสะพานมันจะมันรู้นะโอ้โหค่อยๆจมน้ำในความละเอียด 60 frame per second ตอนนี้ขึ้นมา 76 Hz refresh rate มันเหมือนจอผมเลยครับผมเป็น standard นะผมไม่ใช่ standard หรอก standard เขา144กันแต่ว่ามันจะแพงนะ <laughs> ดูสิเฮ้ยคนนี้เขาจะทำอะไรนะผมเฮ้ยดูเหมือนว่าไอ้พวกนี้มันเล่นเฮ้ยโอ้ ใช่ไอ้คนนั้นมันกำลังจะพูดว่าพวกนี้มันเล่นลิ้นนะผมมันทำอะไรกันก็ไม่ <laughs> อยู่ได้ไงขึ้นโอเคแปลว่าคนนี้เขามีศักยภาพนะผมท่านผู้ชมส่งโอ้โหสะพาน Golden Gate ของเราพังไปแล้วมันไม่ใช่ Golden Gate เราต้องตั้งชื่อมันต้องตั้งว่า People Gate นะผม เอา Hover Car ไปดีกว่ามันเร็วมากท่านผู้ชมดูนี่นะอ้าวทำไมมันไม่ไปอ่ะเทคโนโลยีห่วยๆนะผมดูนะท่านผู้ชมมันจะชนนะผม โอ้โหทำไมคนคนนี้มันยืดเส้นยืดสายแบบเฮ้ยโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวผมจะทำให้มันวิ่งไปเร็วๆใช่ไหมผมจะเอาให้ Hover Car เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชม มันเงียบๆใช่ไหมครับ เพลงกลับมาเหมือนเดิมแล้วท่านผู้ชมผมจะทำแบบนี้ทุกคลิปแหละมันจะได้แบบ แปลกใหม่ <laughs> ผมจะเอาเพิ่มความเร็วให้กับมันนะผมเราจะเอา generator มาผม generator นะผมโอ้โห ไว้ในที่คนขับแบบนี้มันไม่ปลอดภัยหรอครับปลอดภัยมากครับนั่งไปแบบช็อตเลยโอ้โหท่านผู้ชมดูประสิทธิภาพขนาดผม slow มันก็ยังเร็วอยู่นะเนี่ยเฮ้ย เกือบไปถึงนะผมโอ้โหเราจะทิ้งทรัพย์สินจากบริษัท People Playground Company Limited ไว้ก่อนนะผมเพราะว่าบริษัทเขามีงบเยอะนะผม คราวนี้เราจะเพิ่มพลังงานด้วย Industrial Generator นะผมวางไปอย่างนี้แหละแล้วก็จะเอา Fix Cable ไปด้วยนะผมกันมันกระเด็นไง เพราะมันเป็นเครื่องปั่นไฟระดับอุตสาหกรรมนะ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อโดยตรงกับเครื่องยนต์ไปเลย เอาล่ะท่านผู้ชมดูหน่อยนะเป็นเครื่องยนต์ turbocharge นะผมเราจะปล่อยให้มันเทอร์โบนะผมขณะที่เราปล่อยท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมมันคิดว่าท่านผู้ชมมันชิลเกินไปไหมเราจะ delete นะผม ดูซิมันจะเสียศูนย์เริ่มเสียศูนย์นะผมถ้าเกิดผมลบตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะเสียศูนย์ในที่สุดนะผมบล็อกเดี๋ยวโอเคไอ้นี่มันก็โอ้กำลังจะพูดเลยว่ามันออกแบบมาดีเกินดูซิว่าไออันนี้เนี่ยมันจะสามารถไปชนตรงนี้ให้มันร่วงมาได้ไหมครับท่านผู้ชมเริ่มต้นโอ้โหมันทำอะไรของมันโอ้ โอ้โหโอ้โหคือมันเร็วเกินไปอ่ะมันชนมาแล้วมันคือ UFO มันคือ UFO โอ้ถล่มไปแล้วครับผมโอ้โหเดี๋ยว โอเคไอคนออกแบบสะพานนี้มันก็แบบ ผมต้องให้10เต็ม10เลยมันออกแบบของมาดีเกินสำหรับไอสะพานนี้ก็หาได้ไงเวิร์กช็อปของ People Playground ได้เลยนะผมมีท่านผู้ชมหลายคนถามผมมาว่าถ้าเป็นของเถื่อนลง mod ได้ไหมครับก็คือลงได้แต่ว่าต้องไปหา ไฟล์ของ mod มาซึ่งส่วนใหญ่จะหายากหรือว่า อาจจะแค่ลงได้แค่ skin เท่านั้นเพราะมันเป็นแบบแต่ผมว่าโอ้เสกมาทำไมทั้งสองอันเนี่ยคือว่าถ้าเกิดคือถ้าสมมุติหาไฟล์มาได้ใช่ไหมผม เราก็ต้องเอาไฟล์เนี่ยมาใส่ไว้ในตัวเกมของเกมนะผม หลังจากนั้นก็ดูตรวจด้วยครับผมว่าเวอร์ชันมันเป็นเวอร์ชันเดียวกันหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เวอร์ชันเดียวกันท่านผู้ชมจะเห็นว่าบาง mod โหลดมาแล้วมันไม่ขึ้นหรือว่าจริงๆมันก็คือเวอร์ชันเดียวกันแต่ว่าท่านผู้ชมยังไม่ได้กด activate เพื่อใช้งาน mod นะผมโว้โอ้โหท่านผู้ชมอันนี้ก็จะทำให้สะพานมันเสื่อมๆไปก่อนนะผม เราจะเอา hover car นะผมเป็นสิ่งประดิษฐ์แปลกใหม่ที่ผมชอบมากเลย เราจะเอามันขับเคลื่อนไปอีกครั้งครับผมเราจะดูซิว่ามันเนี่ยจะสามารถทำลายสะพานนี้ได้ไหมครับผมนี่ ดูซิว่ามันต้องใช้ hover car เดี๋ยวท่านผู้ชมคิดอะไรออกเหมือนผมใช่ไหม เราจะเอา hover car เราจะ resize นะผมโอ้โหมันจะบินไหวไหมเนี่ยมันคือ hover car เลยนะโอ้มันเริ่มแล้วผมไปได้ ไปแล้วอะไรเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เมื่อกี้ผมแค่หยิบอย่างนี้มันพังไปทั้งเอาโอ้โหสงสัยมันจะ โอเคมันคงจะหนักเกินอ่ะมั้ง เอาละแผน hover car ยักษ์ตอน2ครับผมโอเคเราจะต้องทำโครงการนี้ให้สำเร็จให้ได้ครับผม นี่ก็เป็น hovercraft นะผมท่านผู้ชมดูมัน what the คือผมแค่ หยิบมันเองแล้วมันก็จะระเบิดนะผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆระเบิดเฉยเลยโอ้โหโอ้โหไอตรงนี้มันก็ยังออกแบบมาดีเหมือนเดิมนะผมโอ้โหคือเล่นแบบเมื่อกี้ไม่ได้ครับผมคอมตกจาก60เหลือประมาณ10 fps เลยนะผมมันจะทำให้ไม่ลื่นนะผม ใส่ใกล้ๆหน่อยนะผมการทดลองต่อไปนะผมเราจะเอา ระเบิด TNT นะผม มาใส่ไว้ในแต่ละชิ้นส่วนของสะพานนะผมเราใส่ไว้ตรงนี้นะผมใส่ไปสักประมาณ 2-3 อันนะนี่คือ2นับตามผมนะ 0.1 0.2 ครับผมอันนึงมันจะมีประมาณ 0.001 อ่ะถ้านับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็คืออันละ 0.1 นะผม ผมตกคณิตนะวะ 3 2 1นี่อุ้ย โอ้โอ้เริ่มทำโอ้ยไม่อยากโอเคเป็นโอเคเราสามารถทำลายโอเคนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำลายชิ้นส่วนของสะพานนะผม ดูเหมือนว่ามันก็ยังเฮ้ย ไอโครงเหล็ก copper wire นี้มันก็แข็งแรงเหมือนกันนะแต่มันจะไม่แข็งแรงต่อไปใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวอ๋อเผลอไปเลือก force นะผมตึงตึงนี่บึ้มให้หมดเลยอันนี้มันก็จะกลายเป็น tower นะผมที่ค่อยๆร่วงออกมาครับผมแล้วก็ เป็นเอฟเฟกต์อะไรที่ไม่ค่อยอลังการมากแต่ว่าก็อลังการมากครับผมงงไหม <laughs> เราจะมาระเบิดตรงนี้อีกครับผมดูซิว่ามันจะสามารถอยู่ได้ไหมครับผมโอ้ดูเหมือนสะพานมันจะต้องการชิ้นส่วนนั้นเลยเราจะมาดูซิว่าสะพานผมจะลองเอาไอชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วดูซิว่าสะพานเนี่ยมันเนี่ยจะสามารถยังอยู่รอดได้ไหมครับผม เสกประมาณนี้แหละ นี่เสกบ่อยจนเริ่มชำนาญนะผมไม่ใช่หรอกเดาเลย แล้วผมเราจะเอาเนี่ยครับผมตรงนี้มันมีไว้เพื่อยึดแบบให้มันยิ่งมั่นคงครับผมแต่ว่าเราไม่ต้องเรา บางทีมันก็เปลืองงบอ่ะเนาะ เอ้ยแต่มันก็จำเป็นเหมือนกันนะเนี่ยโอ้มันก็ อัปเดตใหม่เขาน่าจะเพิ่มแบบความหนาแน่นของน้ำแบบ แรงพยุงของน้ำอะไรประมาณนี้จะได้สมจริงอ่ะ ผมจะลองเอาอันนี้นะผมไม่จำเป็นอะไรหรอกอ่ะโอ้โหวางได้ perfect ผมเสกเมื่อกี้เสกมั่วๆมันตั้งแบบนี้ให้เลยโอเคผมระเบิดไปแล้วเรียบร้อยผมดูซิมันจะ ไม่ สุดท้ายมันก็ร่วงเลยผมโอ้โห โอ้โหร่วงหมดเลยอะ <laughs> กลายเป็นซากนะผมเหมือนเรือไททานิกนะผม แต่ว่าซากเรือไททานิกยังไม่จมยังไม่ครบนะผมยังเหลือส่วนนี้อยู่นะผมเราทำให้กับส่วนนี้เราจะเอาดูซิว่าต้องใช้ hover car กี่คันนะผมมันเนี่ยจะโอ้โห hover car มันก็กระตุกไม่ใช่เบาเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วผมนี่ต้องใช้ประมาณ ดูเหมือนว่าจะ โอเคท่านผู้ชมผมเสกจนต้อง slow motion แล้วไม่งั้นไม่ไหวแล้วผมslow motion นะผม ต้องถล่มแล้วจังหวะนี้นะผมเฮ้ย โอ้โหดูโอเคเทคโนโลยีจากอนาคตมันก็ผลิตให้มันแบบเบาอะเนาะอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลยกลายเป็นชิ้นส่วนขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปในแม่น้ำไปเลยหูย น้ำแบบโอ้โหเอฟเฟกต์น้ำอลังการมากเลยครับโอ้โห งบชิ้นสุดท้ายผม คือบริษัท People Playground เขาไม่ให้เงินเราแล้วอ่ะอันนี้เป็นแบบเราช่วยกันสร้างครับผมชุมชนใน People Playground ช่วยกันสร้างครับผมและมันก็เป็นสะพานที่ชุมชนของ People Playground ใช้เดินทางในตลอดเวลาครับผมถึงแม้ว่ามันจะช้ามากแต่ว่ามันก็ใช้งานได้นะครับผมหรือคนไหนที่มีเงินกว่าเขาก็อาจจะใช้รถยนต์ในการเคลื่อนที่นะครับผมเขาก็จะตัดผ่านไอ้คนที่มันใช้สิ่งของที่รักโลกอย่างเช่นจักรยานครับผมเขาก็จะชนมันไปเลยเขาจะไม่สนใจเลยว่าเขาเป็นก็ นั่นนะครับเหตุผลที่เป็นกรรมตามสนองครับผมและจักรยานนี้มาชนกับรถไหมจะเกิดอะไรมันก็จะเกิด chain reaction หรือว่าการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ The Big Bang ทำให้เกิดกลายเป็น The Universe แต่สะพานนี้ก็ดูเหมือนว่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่เนื่องจาก architecture ที่เขาออกแบบมาอย่างดีเลยนะผม สะพานนี้ก็ยังสามารถใช้ต่อได้นะผมเมื่อประเทศ People Playground เจริญมากๆ เขาได้ทำการลงทุนในPublic Trans โอ้โหแม่งพังเลย เขาได้ลงทุนใน Public Transport นะผมก็คือเป็นการขนส่งสื่อมวลชนนะผมเป็นการขนส่งที่รวดเร็วทันใจนะผมเขาก็จะไม่สนใจนะผมว่าใครอยู่บนถนนนะผมใครอยู่บนถนนในเวลาที่ผิดเขาก็จะถูกกลายเป็นสภาพนี้นะผม แต่ดูเหมือนว่ากรรมตามสนองเขาก็จะ ดูเหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์เดียวกันกับรถยนต์นะผมโอ้เดี๋ยวมันติดอย่างนั้นเลยเหรอ อะไรมันจะโชคดีเอ้ยอะไรตกเนี่ย เมื่อกี้นี้ผมไปทำ สิ่งของบนโต๊ะคอมผมหล่นลงไปที่พื้นไม่รู้ว่าไมค์มันอัดเสียงไว้หรือเปล่านะผมแต่ว่า <laughs> off topic มามากเกินไปแล้วผมเราจะมากลับมาใน topic กันดีกว่านะผมtopic ก็คือหัวข้อนะผมพูดว่า off topic ก็คือนอกเรื่องนะผมนี่กลับมาในเรื่องอะ ต่อไปนะผมในยุคอนาคตเนี่ยก็ได้มีการปรับใช้ hover car กันขึ้นนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยห่วยแตกชะมัดเลยจริงเอ้า อะไรเนี่ย โอ้โหเทคโนโลยีนี้ผมให้0 เต็ม 10โอ้โห โอ้โหมันก็ยัง hold มันก็ยังอยู่ได้นะเนี่ยเมื่อการท่องเที่ยวเจริญมากๆเนี่ยเขาได้ลงทุนในการขนส่งสินค้าผมทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถได้รับสินค้าได้อย่างรวดเร็วทันใจนะผม แล้วก็สะพานก็กลับมาอีกครั้งและกลับไปสภาพเดิมอีกครั้งและกลับมาในสภาพเดิมอีกครั้งเดี๋ยวมันสามารถกลับเฮ้ยเจ๋งอะ มันมีระบบเหมือนแบบไฮดรอลิกเลยครับผม และเมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตอะไรขึ้นเขาก็จะส่งรถถังผ่านสะพานนี้ แต่เมื่อเกิดวิกฤตอะไรขึ้นเขาก็จะ และเมื่อเกิดวิกฤตอะไรขึ้นเขาก็ และนั่นนะครับเป็นเหตุผลทำไม ชาติ People Playground ไม่เคยชนะสงครามกับ Ghost หรือว่า ภัยที่มาจากต่างโลกนะครับผม <laughs> ก็ขอขอบคุณที่ดูไปถึงจุดนี้ผมแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมี mod อะไรน่าสนใจนะผมโอเคถ้าผมกดระเบิดทุกอันที่อยู่บนเสานี้คอมผมจะ ระเบิดนะหรือเปล่านะผมอ่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมมี mod อะไรน่าสนใจครับผมหรือว่ามีอะไรอยากให้ผมลองในเกมนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะผมอ่ะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe ด้วยนะผมแล้วก็ เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะผม โอเคดูเหมือนคอมผมจะไม่ไหวเนี่ยเพราะว่ามันมี physics นะผมโอ้โห คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่ผมทำยาวมากที่สุดนะผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ physics นะผม ดูซิมันจะโอ้โหมีกี้มี not response ด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมมันจะเกิด chain reaction อะไรเกิดขึ้นนะผมผมเปิด slow motion แล้ว มันโอ้เหมือนเป็นวันสิ้นโลกเลย ดูครับท่านผู้ชมระเบิดในที่สุดนะผม <laughs> ระเบิดซิ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ระเบิดง่ายๆนะผมนี่ระเบิดแล้วท่านผู้ชมนี่โอ้ เอาละโอ้โหไปเลยคอมผมไป ขอบคุณที่ดูไปโอ้กลับมาแล้วโอ้โห ขอขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้นะครับผม